สวัสดีครับ บ้านหวย Channel ครับ อีกสักคลิปนะครับ วันนี้ที่ยี่สิบเก้านะครับ อีกสักคลิปนะครับ แต้มสิบหน่วยบนนะ แต้มสิบหน่วยบน ก็คือแต้มคู่ท้ายรางวัลที่หนึ่งนั่นเองนะครับ ก็คือสองตัวบวกกันนะครับ คู่ท้ายรางวัลที่หนึ่งนะครับ อันนี้ก็เอาไว้ตัดสิบหน่วยนะครับ ตัดสิบหน่วย หรือเอาไว้ตัด ไว้ตัดชุดตรงก็ได้นะว่าถ้าหากว่ามันมีแต้มหลักสิบหลักหน่วย ถ้าไม่มีแต้ม แต้มแถวท้ายนี้เราก็ไม่เอานะฮะ อย่างเช่น งวดผมใช้ดูแค่ปีเดียวนะฮะ ตั้งแต่งวดสิบห้าถึงร้อยสามสิบสาม ร้อยสามสิบสี่นะฮะ นะครับ ถึงร้อยสามสิบสี่ ก็ อย่างเช่นแต้มสิบหน่วยงวดนี้ก็คือแต้มหกบวกสี่นะครับ ได้ศูนย์ เจ็ดบวกห้าได้สิบสองนะครับ คือแต้มสอง สองบวกสามได้ห้า สองบวกสองได้สี่นะครับเงี้ย นะครับ ทั้งหมดสูตรนี้นะครับ ทั้งหมดตั้งแต่งวดหนึ่งมานะครับ ตั้งแต่ปีห้าแปดมาถึง ถึง ถึงงวดสามร้อยสามสิบสี่นะฮะ ถึงงวดที่แล้วเนี่ยมันผิดอยู่สองงวดนะครับ คืองวดนี้แต้มหลุดไปนะ แต้มหลุดนะ แต้มสาม ศูนย์กับสามนะ แต้มหลุด หลุดครั้งที่หนึ่งนะครับ เรามางวดร้อยยี่สิบเจ็ดนี่หลุดครั้งที่สองนะครับ หลุดแต้มสามเหมือนกันนะ หกกับเจ็ดนะบวกกันได้สิบสามนะครับ ก็หลุดไปอยู่ เราจะใช้ชุดหน้านะ ชุดชน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ อันนี้ใช้สูตรแค่สองชุดนะฮะ สูตรสองชุดมาชนกันนะครับ ถ้าเราใช้สูตรชุดเดียวมันเป็นสูตรเก้าตัวก็แต้มเก้าตัวนะฮะ <coughs> ส่วนมากผมทำผมจะใช้สูตรเก้าตัวนะ เพราะว่าโอกาสหลุดมันค่อนข้างยากหน่อยนะ ถ้าจะใช้สูตรห้าตัวหกตัวนี่หลุดง่ายนะ หกตัวเจ็ดตัวหลุดง่ายนะครับ อันนี้แต้มสิบหน่วยนะครับ ก็ ถึงงวดปัจจุบันนะครับ งวดปัจจุบันก็คืองวดวันที่หนึ่งตุลาเนี่ย งวดพรุ่งนี้เนี่ย นะครับ งวดที่แล้วแต้มหนึ่งนะ แปดบวกสามได้หนึ่งนะครับ แต้มดับคือแถวท้ายนะครับ แต้มดับ ศูนย์กับเจ็ดนะครับ แต่มันก็ดับไม่อยู่แล้วสองงวดนะฮะ จากร้อยสามสิบสี่หลุดไปสองงวดก็ถือว่าโอเคนะ ใช้ได้ ใช้ได้ใช่แหละ ถึงแม้จะเสี่ยงบ้างนะครับ เราก็ต้องยอมนะฮะ งวดนี้แต้มที่ไม่น่ามาคือแต้มเจ็ดกับแต้มแปดนะครับ แต้มเจ็ดก็คืออย่างศูนย์เจ็ดอย่างเงี้ย ศูนย์เจ็ดเจ็ดศูนย์นะครับ นะฮะ หนึ่งหกหกหนึ่ง สองห้าห้าสองเงี้ย นะครับ สาม สามสี่สี่สาม นะครับ อย่างนี้เป็นต้นนะครับ แต้มแปดก็คือศูนย์แปดแปดศูนย์นะครับ หนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่ง นะครับ ไม่น่ามานะครับ สองหกหกสอง นะครับสามห้าห้าสามนะครับแล้วก็สี่สี่นะครับ แล้วก็ทั้งหมดแต้มแต่ละแต้มแต่ละตัวมันได้สิบชุดนะครับ เพราะนั้น สองตัว แต้มเจ็ดแต้มแปดไม่น่าจะมีนะครับ ก็จะน่าจะอยู่ในศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เก้านะครับ แต้มสิบหน่วยนะครับ แต้มสิบหน่วยเอาไว้ตัดสองตัวนะครับสองตัวบนนะครับ หรือสามตัวก็ได้ดูว่าถ้าสองตัวท้ายของเลขสามตัวตรงนะ มันรวมกันได้แต้มเจ็ดหรือแต้มแปดเราก็ไม่เอานะเราก็ไม่เอา หรือเอาไว้ก็เอาแต่น้อยนะครับ อันนี้ก็แถมให้นะครับ เป็นคลิปสุดท้ายแล้วนะก็ ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ลุ้นกันนะครับ ให้มาลืนนะมาลืน ใครต้องรีบเล่นนะฮะในเว็บไซต์นี้ต้องรีบเล่น เพราะว่าคนเขาเล่นกันแล้วแล้วราคามันลดลงนะฮะอย่างเช่นสามตัวตรงจ่ายเก้าร้อยเนี่ย พอเราเล่นวันหลังๆเนี่ยมันขึ้นตัวแดงชมพูนะฮะ คือเลขเขาเต็มแล้วเนี่ยเขาก็อั้นเขาก็จ่ายไม่ถึงแปดร้อยอย่างเงี้ยไม่ถึงเก้าร้อยนะครับ เราต้องเล่นก่อนนะ อย่างผมนี่เล่นไปตั้งแต่วานแล้วนะท่าน เมื่อวานเมื่อคืนนะเล่นไปตั้งสองวันแล้วนะ เพราะว่า <coughs> ขนาดเล่นชุดโต๊ดไปเนี่ยมันยังมีอั้นนะฮะเพราะว่าเลขเขาเต็มนะครับมันก็ขึ้นตัวสีชมพูตัวแดง อย่างโต๊ดร้อยห้าสิบเนี่ยก็เหลือจ่ายร้อยบางตัวจ่ายร้อยเดียวนะ จ่ายร้อยเดียวเราเล่นข้างนอกดีกว่าข้างนอกเขาก็จ่ายร้อยหนึ่งเราลดยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ด้วยใช่ไหม โอเคนะครับนี่คือแต้มสิบหน่วยนะครับแต้มดับที่ไม่น่ามาคือแต้มเจ็ดกับแต้มแปดนะครับ สวัสดีครับขอให้ทุกคนโชคดีครับ ช่วยกรุณากดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ